ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมเป็นเตาแก๊ส2หัวเตาครับ เตาฟูครับ เตาแก๊สไฟแรงสูงครับ อันนี้โครงสร้างก็เป็นสแตนเลสครับ สแตนเลสเกรด 304 ครับผม เกรดอาหารนะครับผม อันนี้ก็เป็นหัวเตา KB5 ครับ ต้มผัดแกงทอดเหมาะเลยครับตัวนี้ครับสำหรับบ้านอาหารหรือว่าใส่ในบ้านก็ได้ครับ สำหรับผู้ที่สนใจทั่วไปนะครับ อันนี้ผมก็จะมาแนะนำครับผม อันนี้ขนาดของตัวเตานะครับผม ด้านกว้างครับ แนวลึกนี่ครับ48 เส้นครับ ส่วนด้านยาวนี่ครับ ความยาวนี่ครับประมาณ อยู่ที่ 1 เมตรครับผม1 เมตรครับผม ขนาดก็คือ 48 คูณ1 เมตร จากพื้นจนถึงท็อปนี่ครับ อยู่ที่ 75 เส้นครับ ก็พอดียืนครับผม ก็จะมีหม้อมีเตาผัดกับผัดพอดีบ่ได้ก้มครับบ่ปวดหลังครับผม เวลายกหม้อยกหยังขึ้นก็สบายครับผม เวลาน้ำหนักหลายๆครับผม อันนี้ผมก็ขายในราคา 7,500 บาทครับ อันนี้ผมก็ส่งฟรีนะครับ พี่น้องสำหรับผู้ที่สนใจในเขตอำเภอเพ็ญ หรือจังหวัดอุดรครับผม อันนี้ผมจัดโปรครับทางผมจัดเองนะฮะผม ให้พี่น้องบ้านเฮาอยากให้ลองใส่เบิ่งครับผม ใส่ทนใส่ท่านครับ การันตีเลยครับผม 10 ปีเป็นอย่างต่ำ ขายต่อก็ยังได้ราคาครับ จะเสื่อมสภาพก็ตามการใช้งานก็คือหัวเตานี่ครับ ก็คือ ใส่หนักใส่น้อยก็คือ มันจะเสื่อมสภาพกันไปครับผม อันนี้สามารถซื้อเปลี่ยนเองได้ครับผม มีขายตามท้องตลาดทั่วไป ครับผม เป็นไซส์ standard ครับวางใส่กันได้นะครับผม อันนี้ก็ขอฝากครับร้านช.ชัยโยเครื่องครัวสแตนเลสครับผม จากเชียงใหม่นะครับ จัดส่งได้ครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ